ทำกินกับแม่แก้วสวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่แก้วชวนทำไก่ย่างอินเดีย วัตถุดิบมีดังนี้ ชิ้นส่วนไก่ น้ำมะนาว เกลือ ขิงบด กระเทียมสับ หอมแดงสับ โยเกิร์ต ผงหมักไก่ เทชิ้นส่วนไก่ลงหม้อ ตามด้วยขิงบด กระเทียมสับ หอมแดงสับ เกลือ น้ำมะนาว โยเกิร์ต ผงหมักไก่ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้เวลาหมัก 30 นาที นำไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้อุณหภูมิ 180 องศา ประมาณ 20 นาที เสร็จแล้วค่ะกับไก่ย่างอินเดีย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ